สบายดีมื้อนี้สิพาพี่น้องมานึ่งข้าวเหนียวดำเนาะสูตรนี้ข้าวนุ่มข้ามคืนพี่น้องแล้วก็สิบ่แข็งเนาะสำหรับสูตรและวิธีเฮ็ดเฮามาตามมาชมกันเบิ่งเลย เอามาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะอันนี้ก็สิแม่นข้าวเหนียวดำพี่น้องเอายี่ห้อหยังก็ได้เนาะแล้วแต่เราหาได้เด้อค่อยใส่ข้าวเหนียวดำนี่ถ้วยหนึ่งเอาไปล้างก่อนเนาะล้างเอาเม็ดข้าวตัวมันปูนออกพี่น้องในเมื่อเราใส่น้ำลงไปมันก็สิอันเม็ดข้าวตัวมันปูมันก็สิลอยขึ้นมาแบบนี้พี่น้องเห็นบ่แสดงว่าอันเม็ดข้าวเรามันเน่ามันปูเนาะพี่น้องเราก็สิเอาออก เราก็ล้างประมาณสองน้ำเนาะล้างจนอันน้ำมันนะสะอาดเนาะ ในเมื่อเราล้างข้าวดำมันสะอาดได้ดีบัดนี้เราก็สิเอาไปต้มเนาะพี่น้อง ต้มจนมันฟดพี่น้อง เนี่ยพี่น้องต้มจนน้ำมันฟดแบบนี้เห็นบ่ ในเมื่อเราต้มน้ำมันฟดเราปาไว้ประมาณ สองสาม อ่ะนาทีเนาะเราซิมเบิ่งอันเม็ดข้าวเนาะ เราซิมเบิ่งแล้วว่าเอามืออัน เอามืออัน หักเอาเนาะเด้ เห็นบ่เม็ดข้าวมันอ่อนแบบนี้ไข่คือเฮามาอันเม็ดข้าวขาวนะพี่น้องมันนิ่มนะถือว่าได้เนาะบัดนี้เราก็สิปิดไฟเลย บัดนี้เราก็สิปะไว้แบบนี้เนาะปะไว้ให้มันเย็นดีแล้วเราจึงเอาอันเม็ดข้าวขาวลงเนาะ ส่วนตัวนี้ก็สิแม่นข้าวเหนียวขาวเนาะ ข้าวเหนียวนี่ข้อยก็ใส่อันถ้วยนึงคือกันพี่น้อง ก่อนเราสิเอาไปผสมใส่กับข้าวเหนียวดำเราต้องล้างก่อนเนาะล้างประมาณ น้ำสองน้ำนี่แหละพี่น้อง ล้างเอาฝุ่นเปื้อนมันออกเนาะ ประมาณนี้บัดนี้เราก็สิเอาไปผสมใส่กับข้าวเหนียวดำเราเนาะ ข้าวเหนียวดำเราต้องปะไว้ให้น้ำมันเย็นก่อนเด้อพี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวค่อยสิอัน ให้พี่น้องเบิ่งเม็ดข้าวเหนียวดำเราพี่น้องเห็นบ่ มันก็สิอัน มันสินิ่มคือข้าวเหนียวเฮาเฮามาข้าวเหนียวข้าวนะพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวใส่เบิ่งข้างในเด้ ประมาณนี้เนาะ บัดนี้เราก็สิใส่ข้าวเหนียวขาวลงไป ใส่พร้อมใส่น้ำลงไปพร้อมเลย แล้วก็สิแช่ปลาไว้หรือว่ามาปลาไว้แบบนี้ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเนาะ หรือว่าพี่น้องคนใดอ่ะสิมาไว้ข้ามคืนก็ได้เนาะในเมื่อเรามาเข้าได้ครบเวลาบัดนี้เราก็สิเอาไปนึ่งเลยเนาะ ก็เอาน้ำฝาดใส่แบบนี้พี่น้อง แล้วก็ฟาดอ้อมหวดแบบนี้พี่น้องมันจึงบ่ติดหวดเราเนาะ บัดนี้เราก็สิเอาไปนึ่งเลย ใช้เวลานึ่งเอ่อเบื้องละสิบนาทีเนาะพี่น้อง ในเมื่อเรานึ่งสิบนาทีผ่านไปพี่น้องบัดนี้เราก็สิซิกข้าวเนาะหรือว่าปีนข้าว แล้วก็เอาอันผายแบบนี้เนาะหรือว่าจ่องเคี่ยๆเข้าแบบนี้เนาะ แล้วก็สิเอาน้ำซิดใส่น้อยนึงเนาะ เด้เอาน้ำใส่ในมือแบบนี้ แล้วก็ซิดใส่แบบนี้เนาะ อย่าใส่หลายเด้อข้าวมันสิเละได้คันเขาซิดใส่หลายพี่น้อง ใส่ประมาณนี้ถือว่าได้แล้ว บัดนี้เราก็สินึ่งต่อเนาะ จนมันสุกพุ่นแล้วพี่น้อง ในเมื่อเรานึ่งข้าวสุกได้ที่บัดนี้เราก็สิเอาไปหวีข้าวเนาะ ถาดตัวนี้เราก่อนเราจะเอาข้าวลงเราก็อัน เอ่อเอาน้ำใส่ได้เด้อพี่น้องบ่แม่นเอาน้ำใส่ให้มันเปียกนะพี่น้องให้มันซุ่มเอาน้ำสะอาดใส่เนาะ อ๋อพี่น้องเบิ่ง แต่แซ่บแฮงหอมหอม กินข้าวดำแบบนี้หรือว่าข้าวก่ำแบบนี้คิดฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้อง นุ่มขนาดพี่น้อง บางคนเพิ่นว่านึ่งข้าวก่ำแล้วมันแข็งเนาะ แข็งแล้วเนาะเราบ่ได้ผสม <laughs> บ่ได้ผสมข้าวเหนียวพี่น้อง เราต้องผสมข้าวเหนียวขาวนี่มันจึงอันมันจึงกินได้พี่น้องเพราะว่าข้าวก่ำมันมันเป็นข้าวที่อันมันแข็งนะพี่น้องฉะนั้นเราต้องผสมเนาะสูตรข้อยเฮ็ดนี่พี่น้องข้าวมันจะนุ่มข้ามคืนพี่น้องกินเย็นก็ได้นะแบบข้าวมันนุ่มๆโอ้ยฮ้อน เฮ็ดข้าวหัวงอกเนาะ แซ่บ อันนี้ก็ใส่ในติ๊บข้าวเลยพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องข้าวเหนียวดำเฮา ลองไปเฮ็ดกินมึงเด้อ ลองพี่น้อง ข้าวมันก็สินุ่มแบบนี้ ลองไปนึ่งกินมึงเด้อพี่น้องสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปถ้ามักก็กดไลค์ถึกใจก็กดแชร์ให้ได้เด้อ สมัยเลยบ๊ายบาย